ปานเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับตีไฟเลี้ยวขึ้นถูกต้องเลยเนี่ยเราใช้นิ้วเนี่ยตีขึ้นไปอย่างเดียวนะเราจะไม่ นำมือออกไปทั้งมือเพื่อไปตีไฟเลี้ยวนะพี่นะ โอเคมองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีใครแซงซ้ายมานะครับพี่มองให้หน้ารถเราเลยหัวมุมฟุตบาทข้างหน้าไปนิดนึงนะครับอ่าเลยแล้วพี่หมุนซ้ายเลยหมุนแล้วมองขวาซ้ายอีกทีนึงมองขวานู่นอ่า เท้าอยู่ที่เบรกนะมองข้างหน้าไม่มีเลนซ้ายมีรถจอดอยู่พี่ต้องอยู่เลนที่สองแล้วพี่พี่ปานปล่อยเบรก โอเคแล้วก็ค่อยๆคืนอะไรกลับโอเคแต่ถ้าเห็นว่าหน้ารถไปทางขวาแล้วพี่หมุนซ้ายกลับมาดีครับดีครับทำอะไรแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้หน้ารถใกล้ๆตรงก่อน อ่าพอใกล้แล้วคืนกลับเลยดีมากครับอ่าพอตรงปลอดภัยแล้วมีแยกด้วยนะพี่มองด้วยพี่ก็กดคันเร่งได้เลยอ่ะข้างหน้าเลี้ยวเลี้ยวข้างหน้าครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใหม่ มองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีใครแซงซ้ายขึ้นมานะครับ เท้าขวากลับมาวางไว้ที่เบรกถูกต้องกดเบรกนิดนึงครับพี่ปานมองแยกทางขวา ซ้ายมือมีใครมาไหมระวังรถกระบะคันสีดำที่จอดอยู่ทางด้านซ้ายด้วยหน้ารถเลยหัวมุมไป นิดนึงอ่าแล้วหมุนเลยอ่าพอหมุนละครั้งแรกแค่นี้ก่อนทำให้พอพี่เติมพี่พี่ปานกดเบรกนิดนึงให้หน้ารถใกล้ตรง ให้หน้ารถใกล้ตรงอ่าใกล้ละขึ้นกลับเลยอ่า คืนนี้ครบโอเคแล้วมองข้างหน้านะครับให้หน้ารถใกล้ตรงแล้วคืนกลับนะเพราะว่าถ้ามือใหม่นะครับการคืนอะไรจะช้าพอหน้ารถตรงเนี่ยแล้วไปคืนอะไรเนี่ยหน้ารถอาจจะเอียงซ้ายเข้าไปหาทางซ้ายฟุตบาทหรือต้นไม้เสาไฟฟ้าได้